สวัสดีค่ะ มื้อนี้papoolสิมาแกงไข่มดแดงแซ่บๆ ใส่ผักหวานบ้านค่ะ ผักหวานบ้านก็เก็บในสวนครัวนี่ล่ะค่ะ ใส่ผักหวานบ้าน ใส่น้ำยานาง ไข่มดแดงป้าซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ ก็ไปเก็บผักหวานบ้าน ต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ ผักขานิดหน่อยค่ะ ผักที่มีอยู่ในสวนครัวของป้านี่ล่ะค่ะ เก็บมาเด็ดแล้วก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ มาแกงใส่ไข่มดแดงค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ เครื่องแกงก็สิมีพริกแดง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ป้าก็สิมาตำเครื่องแกงก่อนค่ะ ตำตะไคร้กับพริกค่ะ บ่ตำแหลกหลายค่ะ ตำพอบุบๆ ให้มีความหอม ก็ตำหอมแดงลงไปนำค่ะ เสร็จแล้วก็หม้อตั้งไฟ แล้วก็เอาน้ำยานางที่คั้นเอาไว้ลงไปก่อนค่ะ ตอนนี้ยังบ่เปิดไฟเนาะค่ะ ใส่เครื่องแกงที่ตำไว้ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ลงไป อาหารอีสานขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า ป้าเฮ็ดแบบบ่มีสูตรเด้อค่ะ ตามสไตล์ของป้า ทำกินเองง่ายๆ สไตล์papoolค่ะ น้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย เพิ่มความหอมของน้ำปลาค่ะ ง่ายๆแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ ผงชูรสลงไปค่ะ เพิ่มความนัว เพิ่มความแซ่บ ตามชอบค่ะ พอน้ำยานางเดือดแล้วก็ใส่ไข่มดแดงลงไป ไข่มดแดงนี่ก็สุกง่ายค่ะ ได้กินปีละเทื่อค่ะ ไข่มดแดงธรรมชาติ ค่อยๆคน เดี๋ยวไข่มดแดงสิแตก คนเบาๆค่ะ น้ำเดือดอีกเทื่อนึงก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักทุกชนิดที่เตรียมไว้นะคะ ผักหวานบ้านค่ะ ผักอีตู่ ต้นหอม ชะอมนิดหน่อยค่ะ เก็บข้างฮั้วนี่ล่ะค่ะ ผักพื้นบ้าน เฮ็ดกินง่ายๆ คนเบาๆให้เข้ากันค่ะ บ่ต้องต้มโดนค่ะ พอผักยุบก็ใช้ได้ค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสได้ค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ ชอบเผ็ดชอบเค็มก็ตามใจเลยค่ะ อร่อยแล้ว ปิดแก๊สค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันแซ่บๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานบ้าน ใส่น้ำยานาง แซ่บๆ แบบอีสาน พื้นบ้านอีสานเฮาเลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ